สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube อยู่กับผมนะครับหนุ่มเอ็ม พี่เก่งเดินทางมาแล้วนะ มาเอาเครื่องมือ ที่เอามาให้ผมช่วยซ่อมแซมบ้านนะ ตอนนี้บ้านซ่อมแซมเสร็จแล้ว พี่เก่งเอา ตีรถจากปทุมมาเอาเครื่องมือ
อ๋อฐาน อ๋อ เครื่องน้ำใหญ่
ไปไหนพี่เก่งจะไปไหน
แก้ว
อ๋อไปนัด
ในนี้ป่ะ รอยบ้านเราเนี่ย
เส้นแม่กองนู้น
ทางแม่กองอะ
นัดสาวที่ไหนไว้เปล่า นัดสาวที่ไหนไว้เปล่า
ไอ้นัทเดี๋ยว
เหมือนแหละ
ไปเดินตลาดนี่พวกเขาจะเอาไปขายแล้วก่อน
เหรอ
เขาจะไปหาโซ่
อ๋อหาโซ่เหรอ เอาไปให้ใครพี่เก่ง
ไอ้บอย
อ๋อไทยบอย
เดี๋ยวไปจอดแล้วไม่ได้เก็บเดี๋ยวพวกเขาเอาลงไปขาย
ใช่
ลงไปขายแทนของเรา
พี่เก่งปลั๊กสามตานะซื้อมาเท่าไหร่ สามตานะ อันยาวอะ
ม้วนนะ
เออ
ไม่รู้เลยนานแล้วจับ
แพะ เหรอโอ้ยังใหม่อยู่เลยนึกว่าเพิ่งซื้อมา
เป็นม้วนนะไอ้เป็นม้วนเป็นเขียวๆนะ
เฮ้อม้วนใหญ่เลยอะ
อ๋อนั่นเพิ่งซื้อ
เออก็ถึงว่าแต่มันใหม่แท้ หินเจียใบตัดมันปนกันนะพี่เก่ง ไอ้นี่หายนะตลับเมตรกระชาก หาไม่เจอ
งานทั้งวันเมื่อเลิกงานแล้วก็มา
ติดไปกับทหารแน่
สายแม่อีกเส้นอยู่เปล่าพี่เก่งดูสายครบเปล่า
โอ้ยสายที่บ้านใหญ่กว่านี้อีก
เออ
มันเริ่มเส้นเบลอเลย 2.5 ไงนี่ 2.5 มันเล็กจังวะ
อ๋อครบ ขาดฉากกับตลับเมตรพี่เก่ง
ติดกับพวกอาทหารไป
ติดพวกทหารไป มาแล้วเขาซ่อม <laughs> พี่เก่งเขาก็ต้องรู้ พี่เก่งกำลังจัดของเข้ารถ โอ้ไม่ต้องกลัวฝนเลยทีนี้ อยู่หน้ารถหมดแล้ว ล้อเขาใหญ่ดีวะ
รอดี
รถพี่เก่งตีมาจากปทุม มาเอาเครื่องมือขอบคุณพี่เก่งมากๆนะ ที่เอาเครื่องมือมาช่วยเหลือซ่อมแซมบ้าน ล้างมือก่อนดิพี่เก่ง
โอ้ไม่ได้ยินเสียงเพลง
เดินมานะ
ไม่อาบน้ำไม่กินแตะขวด
ลืมไป
หายตั้งนาน
สงสัยเรียบร้อยแล้ว
โอเคถ่ายได้เดินอยู่เนี่ยหมาเห่า
อืม อ่ะสักรูปดิชัด
ได้ยินหมด
ชัดไหมเนี่ย ไม่ชัดว่ะย้อนแสง
มาจะ หน้าดำเหมือนกัน
เออเอาพี่เก่ง
<laughs>
เอาเป็นรูปหน้าปก โอ้แล้วมันมือไม่ล้างเลย เล่นเลยฮะ
ไม่ต้องล้าง
ล้างทำไมน้ำอยู่ในขวด
ขวดมันน้ำอยู่ในขวดนะ
น้ำอยู่ในขวด นี่ไป
น้ำอยู่ในขวด
จะไปนัดไหนนะ
ไปบางแก้ว
บางแก้วอ๋อ
ปิ้ว ตัดออกไปอีก
ยิง GPS ไปเลยฮะ
ไม่ต้องอ่ะ
พี่เก่งรู้เส้นทางฮะ
โอ้ยวันนี้ไม่ต้องออกมานี่ไม่มี GPS อะไร
เออ พี่เก่งจำได้แล้วทางเข้าบ้านผมสบายแล้ว
วิ่งพูดเลยนู่นถอยกลับมาใหม่
อ๋อเลยซอยฮะ
ตอนมืดๆไม่เลยเว้ย
เออ มืดๆจำได้ฮะเอาพี่เก่งมาแต่ตอนมืดดิ
ตอนมืดๆไม่เลย เลยไปหน่อยพุดเบรกพุดเลยถอยกลับ
อืม
แม่งเลยนี่หว่า
ก็ขับรถเร็วเหมือนกันนะ แป๊บเดียวเองรถไม่ติดเหรอ
ติดมันติดอยู่แค่แถว
อืม ที่ทักผมมานั้น4 โมงกว่านะ
ได้มันติดอยู่แค่แถวรังสิต
ที่บอกอ่ะ เออ
แถวรังสิตแค่นั้นแหละแถวเส้น อะไรอะแถวบ้านมารังสิตอะแค่นั้น
อืม
ก็ ขี่มันนี่ก็ไม่มีอะไรมีแต่ขากลับ ขากลับก็เยอะ
อืม
วันนั้นไปก็ขากลับเยอะ วันนั้นที่กลับไปอะขากลับรถนี้ร้อนไหม
ก็ หน้าต่างเปิดออกก็
นิดนึง
ไม่ร้อนนะพี่เก่งลมพัดสว่างกว่าเก่าอ่ะ สว่างกว่าเก่าทีแรกผมก็ว่าจะทำเหมือนเดิมนั่นแหละแต่พอดีผมสร้างวงกบผิด ก็เลย เป็นแบบนี้ ก็เลยเอาแบบนี้เลยขี้เกียจไปเปลี่ยนไง
อันนี้ นอนหันมาทางนี้แล้วหรือว่าหันมาทางนี้แล้ว
เหมือนเดิมนะพี่เก่งนอนเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง
ตอนนั้นมันจะมาก็ไม่ได้มากัน
อืม ตีปิดแมวมันเข้าไปขี้ใต้เตียง
อยู่บุรีรัมย์ก็เป็นอาทิตย์แล้ว
อืมใช่ไปเมื่อไหร่กัน
ไม่รู้เลย
พี่เก่งไปเมื่อไหร่
ไม่รู้เลย
ยังไม่รู้นะ
หาเรื่องทะเลาะกับเสียตินก่อน
พี่ติงเขาสร้างของอะไรอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เห็นพี่เก่งไปคอมเมนต์ว่ากำลังหาให้อยู่อะไร
อะไรอ๋อไอ้มอเตอร์มั้ง
อืม โอ้เหล็กหน้าซีนี่ประกบมันก็แข็งแรงนะ เนี่ย แน่นอึกเลยพี่เก่ง
แข็ง
อืม
นี่มันจะขึ้นสนิมไงตรงนั้นแหละไม่แต้มสีไว้
มันจะขึ้นผมไม่รู้
ขึ้นไอ้
เห็นเอ็ม
รอยเชื่อมมันขึ้นอยู่แล้ว
เหรอ อืม
รอยขึ้นไอ้รอยเชื่อมอ่ะขึ้น
ซื้อสีมาแล้วแหละเดี๋ยวซื้อสี
ต้องแต้ม
เอาเป็นสีสเปรย์ดีกว่านะ
สเปรย์แหละพ่นปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
พ่น เออพ่นพ่นพ่น
พ่นสีบอลน่ะมี
ใช่
ไม่งั้นสีก่อเหล็กก็มี
อืม
ก่อเหล็กสีเทาอ่ะ
อ่า
ป่องเดียวพ่นปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ
เดี๋ยวค่อยไปซื้อ
เนี่ยไม่งั้นสนิมขึ้นลาม
อืม
จะลามไปเรื่อยตอน
ลามไปเรื่อยใช่ไหมเออเดี๋ยวไว้ต้องให้น้องชายซื้อ
จากไอ้ตรงรอยนี่ปุ๊บมันก็จะลาม
แล้วรีบพ่น อืมอืม
ถึงจะเป็นชุบอ่ะมันก็จะลาม
จะลามเนี่ย
ฝนเราก็ได้ เวลาฝน แบบชื้นๆมันสาด
มันก็ทำหลายวันหน่อยเพราะว่ามันทำยากอยู่
ก็ดี โอ้มันต้องเอามาค้ำนะพี่อะอย่างที
ใช่ นี่ไงเขายังไม่เอากลับเลย่
ผมว่า
ไม่เอาลงเลย
อย่างที่ผมบอกอะ
อย่างที่พี่เก่งบอกกันแหละ
มันต้องค้ำ
ใช่
แล้วก็สอด
ค้ำแล้วก็ซอด มันก็เลยทำยากหน่อย หลายวัน
ถ้ารื้อมันนานโหได้วันรื้อฝนตกแจ๋วเลย
หมดเลย
ชุ่มชื่น
ดีว่า ช่วงนี้รื้อไปแผ่นเดียวนะ
ชุ่มชื่น
ช่วงนู้นอะ เปียกเลยตู้เนี่ย เครื่องกรองผมก็ลืมคุมดีว่าไม่พัง
เนี่ยคอยดูดีๆอ่ะ
ใช่ซีกนี้ไม่ค่อยมีหรอกซีกนี้ไม่ผุมันผุซีกนี้พี่เก่ง
บางทีมันแอบ
ใช่หน้าฝนนี่แหละ เสาต้นนั้นก็ว่าจะผุนะแต่ก็ไม่ผุนะ ไม่ผุหรอก ทหารเขาเคาะแล้วไม่ผุ
มาทางนู้น
ดีว่าเสาต้นล่างมันยังดีอยู่ คานตัวนี้ก็เลยไม่ได้เอาออก เขาก็เลยบอกเอาไว้อย่างงี้นะให้มันยึดกันจะได้แข็งแรงดีแล้วใครเดินเข้ามาสูงก็ระวังหัว
เอาติ๊กเกอร์แปะ
ไหนเนี่ย
ปทุม
ปทุมนี่เอง
พี่เก่งเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับขอบคุณพี่เก่งมากๆ bye bye ยกมือ bye bye แล้วพี่เก่ง bye bye แล้ว เดินทางปลอดภัยนะพี่ พี่เก่งเดินทางกลับแล้วจะไปตลาดนัด แถวบ้านผมนี่แหละ ตลาดนัดอะไรไม่รู้ผมลืมไปแล้ว
อะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้โหยางเขาใหญ่
ที่ไหน
เขาลากนะรถ
ของงูเหรอ
พี่เก่งกับรถไอ้นี่นะรถลากรถยก
ขอไปที่ไหนนัดไหน
นี่แหละแถวดำเนินนี่แหละ
ตลาดอะไรวะอ่ะ
เขาไปดูโซ่ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาติดตามชมคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ